โอ้โหเตารีดไอน้ำแรง
อืม
รีดเรียบเร็ว สาม เท่า รีดปุ๊บเรียบปั๊บ รีดได้ตั้งแต่ผ้าหนา ผ้ายืด ผ้าบาง และยังมีอุปกรณ์แถมไปให้ด้วย ใช้คู่กับโต๊ะมีลมดูดแบบมีแขน สะดวกกว่าเดิมทั้งหมดนี้ก็คือเตารีดไอน้ำหม้อต้มโต๊ะมีลมดูด
ไปอีก พร้อม
ยี่ห้อ SURE โต๊ะรีดมีลมดูดของเราจะมีแบบมาตรฐาน และมีแบบเพิ่มออปชั่นเสริมด้วย โดยประกอบไปด้วย ชุดเสาปล่องปล่อยลมด้านบน มีสายสลิงสำหรับแขวนหัวเตารีดและไฟส่องสว่างที่โต๊ะเตารีดวิธีการใช้เตารีดง่ายมาก
และ ส่วน แค่
เปิดฝา จากนั้นก็เติมน้ำ เติมไม่ถึงระดับแม็กเลยนะ แล้วก็หมุนวาล์วเปิดแรงดันไอน้ำแค่สองเกลียวก็พอนะ จากนั้นก็เปิดสวิตช์อันซ้ายมือให้เกจความดันขึ้นเลขสี่ก่อน
รอ
แล้วค่อยกดเปิดสวิตช์เตารีดทางขวา ปรับความร้อนที่เตารีดระดับสอง หรือปรับให้เหมาะกับผ้า จากนั้นรอให้ไฟที่เตารีดดับ เท่ากับว่าความร้อนหน้าเตารีดพร้อมใช้งาน วิธีใช้งานโต๊ะรีดลมดูดง่ายๆ ทำการเปิดสวิตช์ ปรับอุณหภูมิไปที่ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ องศา ทั้งที่โต๊ะและแขนโต๊ะเลย สามารถใช้งานได้ สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง ควบคุมโดยการใช้แป้นเท้าเหยียบ และแบบที่ สอง เปิดลมดูดตลอดเวลา โดยกดปุ่มเปิดบริเวณใต้โต๊ะรีด เพียงเท่านี้โต๊ะรีดก็พร้อมใช้งานแล้วหลังจากใช้งานเสร็จ
หลัง
ให้ปิดสวิตช์ทั้งสองสวิตช์เลยนะคะ แล้วก็รอให้เกจแรงดันไอน้ำลงมาที่เลขสอง
และ
จากนั้นก็ปล่อยน้ำได้ ความร้อนและแรงดันไอน้ำจะดันให้น้ำในหม้อต้มออกมาได้ง่ายขึ้นสายน้ำทิ้งแบบหางกระดิ่งถ่วงน้ำหนัก
ขึ้น
ป้องกันไม่ให้สายสะบัดเวลาปล่อยน้ำ ช่วยเพิ่มความปลอดภัย พอน้ำถูกระบายออกมาจนหมด ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า แล้วก็อย่าลืมปิดสวิตช์ที่โต๊ะรีดด้วยนะ สินค้าพร้อมส่งมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจสามารถกดสั่งที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะคะ
เราใส่ใจให้บริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน มีช่างที่เชี่ยวชาญทำการติดตั้งพร้อมสอนใช้งานให้หน้างาน เรามีพนักงานขายและช่าง ยินดีให้คำแนะนำ เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบจบเรื่องงานเย็บและงานรีดเลย จักรเย็บผ้าชัวร์ มั่นใจคุณภาพได้ชัวร์ชัวร์